สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ไปนามาได้หน่อไม้มาหลายหลายเพื่อนๆ มีทั้งหน่อสั้นหน่อยาว ก็เลยเลือกเอาหน่อยาวนี่มาเผาไฟจ้าเพื่อนๆ แล้วก็มาเฮ็ดเป็นหน่อไม้เส้น บัดนี้หน่อไม้เส้นก็หลาย เพื่อนๆกินบ่เบิดก็เลยสิแบ่งส่วนหนึ่งมาเฮ็ดส้มหน่อไม้ เพื่อนๆเคยกินบ่ส้มหน่อไม้ ขั้นตอนแรกเนาะเพื่อนๆ เราก็สิเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟให้ร้อนเนาะเพื่อนๆ แล้วเราก็สินำหน่อไม้เส้นของเราลงไปต้มให้เพิ่นจืดจ้าเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ต้มไว้สักประมาณ 20 นาทีจ้าเพื่อนๆ 20 นาทีผ่านไปเนาะเพื่อนๆ เขาก็น่าสิจืดแล้วจ้าเพื่อนๆ เราก็สิเอาไปรินน้ำออกเนาะ เราก็สิเอาหน่อไม้ที่เราต้มแล้วเนาะเพื่อนๆ มารินน้ำที่เป็นน้ำขมเขาออกจ้าเพื่อนๆ ระวังเด้อ ร้อนเด้อเพื่อนๆ เมื่อรินน้ำออกแล้วเนาะเพื่อนๆ เราก็สิใส่น้ำใหม่ลงไปแช่ให้เขาเย็นจ้าเพื่อนๆ หลังจากที่เราแช่น้ำให้เย็นแล้วเนาะเพื่อนๆ เราก็สิมาเทน้ำออกจ้ะเพื่อนๆ เทน้ำออกเลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็จะได้หน่อไม้เส้นแบบนี้จ้าเพื่อนๆ แล้วเราก็ล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งเด้อจ้าเพื่อนๆ แล้วก็กรองเอาเฉพาะตัวเส้นจ้าเพื่อนๆ ก็สิมาเทน้ำออกอีกเทื่อหนึ่งจ้าเพื่อนๆ ล้างน้ำที่สองจ้าเพื่อนๆ ก็จะได้หน่อไม้เส้นที่ไว้เฮ็ดกับข้าวได้แล้วจ้าเพื่อนๆ วัตถุดิบในการเฮ็ดส้มหน่อไม้เนาะเพื่อนๆ ก็จะมีหน่อไม้เส้นที่เราเคี่ยนแล้ว แล้วก็เอาไปต้มให้เพิ่นจืด หลังจากนั้นแล้วเราก็สิบีบน้ำออกเนาะเพื่อนๆ ก็จะได้มาเป็นหน่อไม้เส้นแบบนี้ อันต่อมาก็จะเป็นเกลือจ้าเพื่อนๆ ผงนัว ข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวนี่เอาไปล้างน้ำออกก่อนเด้อเพื่อนๆ เพราะว่า เวลาเฮาใส่ เฮาซาวใส่กันกับหน่อไม้นี่ เขาจะบ่ได้จับโตกันเป็นก้อนเพื่อนๆ แล้วก็มีกระเทียมจ้ะ บักพริกนี่เฮาสิเอาไว้ถ้าห่อใส่ ส้มหน่อไม้ของเฮา เวลาเฮากินก็สิกินกับ บักพริกตัวนี้เป็นตัวแกล้มจ้ะเพื่อนๆ ส่วน อุปกรณ์เนาะในการห่อก็จะมีถุงยางจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็มีหนังยาง มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเพื่อนๆ ตำกระเทียมเพื่อนๆ ใส่ลงไป บ่ต้องตำให้ละเอียดปานใดเด้อเพื่อนๆ ตำให้เขาแตกออกจากกัน แต่ว่าบ่ต้องละเอียดหลาย ระวังเขากระเด็นออกนอกครกเด้อเพื่อนๆ ใส่มือปิดไว้ ป้องปากครกไว้เพื่อนๆ ตำให้เขาพอแตกจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องละเอียดหลาย แค่นี้ก็ได้ละจ้ะเพื่อนๆ เอาหน่อไม้ของเฮาเทลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตามด้วย กระเทียมที่เฮาโขลกไว้เมื่อกี้นี่เนาะเพื่อนๆ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยเพื่อนๆ เทลงเลย ตามด้วยเกลือจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องใส่หลายเพื่อนๆ ให้ดูปริมาณหน่อไม้ของเฮา ใส่ผงนัวลงไปจ้ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเฮาก็สิขยำให้เข้ากันเนาะเพื่อนๆ นี่ ใส่ถุงมือถุงยางเพื่อนๆ ใส่มือเฮาขยำให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมของเฮาเข้ากัน ขยำให้เข้ากันเลยจ้ะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันจ้ะเพื่อนๆ เมื่อเราผสมส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเนาะเพื่อนๆ เราก็ชิมดูรสชาติ ถ้าได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ นำข้าวเหนียวเนาะเพื่อนๆ ที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย แล้วเราก็ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อนๆ ให้เขากระจายไปทั่ว เส้นหน่อไม้ของเราจ้าเพื่อนๆ ข้าวนี่เขาจะช่วยในการเพิ่มความเปรี้ยวให้ส้ม หน่อไม้ของเราเป็นเร็วขึ้นจ้าเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าเพื่อนๆ อย่าใส่หลายเกินไป ถ้าใส่หลายเกินไปก็เอาออกจ้าเพื่อนๆ ให้พอดีพอดี แค่นี้เราก็จะได้ส้มหน่อไม้ละจ้าเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิมา บรรจุใส่ถุงเนาะ เราก็สิใส่ถุงขนาดน้อยเด้อจ้าเพื่อนๆ ขนาดน้อย แล้วก็ ตักหน่อไม้ของเราจ้าเพื่อนๆ ตักหน่อไม้ของเรา ใส่เข้าไปเลยจ้าเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆว่าสิเอาห่อน้อยห่อใหญ่ปานใดจ้าเพื่อนๆ นี่ก็สิขอ ห่อ ใหญ่จักหน่อยจ้าเพื่อนๆ ก็สิได้ลักษณะนี้ ทีนี้เวลาห่อถ้าเราอยากให้เขาเข้ามุมเนาะเพื่อนๆ เราก็ทะแยงให้เขาลงมาแบบนี้ เขาจะได้อยู่มุมเดียวกันจ้าเพื่อนๆ ก็จะเป็นแหลมๆ เหมือนตุ้มแหนมเพื่อนๆ อย่าลืมใส่บักพริกลงไปนำเด้อเพื่อนๆ จะได้เป็นกับแกล้ม เวลาเป็นส้มแล้วก็กินไปพร้อมบักพริกเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม ก็จะได้ลักษณะนี้จ้ะเพื่อนๆ ก็เอาหนังยางมัดเลย เห็นไหม ก็จะได้ ส้มหน่อไม้แล้วจ้าเพื่อนๆ ถ้าส้มหน่อไม้เนี่ย ถ้าเราเอาไว้ข้างนอก อุณหภูมิปกติเนาะเพื่อนๆ ก็จะใช้เวลาประมาณมื้อหนึ่งเขาก็จะเป็นละจ้าเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเอาไว้ในตู้เย็นก็ประมาณ 2-3 มื้อจ้ะ ตักส้มหน่อไม้ใส่ไปเลยจ้าเพื่อนๆ จัดมุมให้สวยงามจ้าเพื่อนๆ ให้เขาลงไปในมุม โอเค คำน้อยคำใหญ่แล้วแต่เราจ้าเพื่อนๆ ก็ใส่พริกลงไปจ้าเพื่อนๆ ใส่พริกลงไปข้างๆจ้าเพื่อนๆ เล็กใหญ่ตามแต่เราต้องการเลย มัด สวยงามจ้าเพื่อนๆ เฮากะเอาหน่อไม้ใส่ถุงแล้วก็แพ็คไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ อันนี้คือส้มหน่อไม้ของเฮาจ้าเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ประมาณ 1 ถ้วย ได้แหนมหรือส้มหน่อไม้เนาะเพื่อนๆ 3 4 5 6 7 8 9 9 อันจ้าเพื่อนๆ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเฮ็ดส้มหน่อไม้เนาะจ้าเพื่อนๆ ถ้าใครที่ชอบเนาะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า